รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยของเราวันนี้ก็มาลงพื้นที่เช่นเคยค่ะไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพวันนี้บ้านหลังนี้ใหญ่โตมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายลายล้อมอยู่รอบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงอยู่ก็ตายหมดทุกตัวรวมกระทั่งปัญหาเรื่องของการเงินเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวบ้านหรือไม่เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะแพรก็นั่งอยู่กับพี่นีน่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สละเวลามาให้ครึ่งวัน
ค่ะ
เนาะบ้านหลังใหญ่สวยงามมากเลยไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมว่าบ้านที่ดูดีดูสวยขนาดนี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำใหม่ใช่ไหมคะ
ทำใหม่ค่ะ
ไม่ใช่บ้านเดิม
ไม่ใช่บ้านเดิม แต่ที่ดินเดิม
ที่ดินเดิมกี่ปีแล้วคะพี่นีน่า
ที่ดินเดิมไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือที่ดินเดิมเนี่ย ซื้อเป็นบ้านมือสองก่อนนะคะแต่ช่วงนั้นเนี่ยเราก็อยู่โดยที่ไม่ได้ต่อเติมอะไรนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะลักษณะบ้านเป็นยังไงคะหลังเก่า
ลักษณะ เป็นชั้นครึ่งค่ะ เหมือนบ้านชั้นเดียว แต่ว่าชั้นครึ่งต่ำ สูงต่ำอะไรไม่เท่ากันนะคะ
อ่านิดนึง
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะเป็นบ้านปูนหรือบ้านไม้อะ
บ้านปูนค่ะ แล้วก็เล็กกว่านี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าที่ดินก็เท่านี้แหละ
เท่านี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าหลังเนี้ยคือเราสร้างใหม่ทำให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อกี่ปีคะที่อยู่บ้านหลังบ้านหลังเดิมแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นหลังนี้
บ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ หก ปี แต่บ้านหลังเดิมอะค่ะ ก็ ยี่สิบ ปีโดยประมาณ
ขอทราบเหตุผลที่เราเปลี่ยนสร้างใหม่ได้ไหมคะว่ามันก็ที่ดินเดิมแหละเออทำไมถึงทุบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุบเลย
ทุบหมดเลยแล้วก็ทำใหม่เพราะว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ คือสาเหตุตอนนั้นเนี่ย บ้านหลังเดิมอะค่ะ โดนผลกระทบจากน้ำท่วมปี ห้าสี่ นะคะ
อา
แล้วมันอยู่ไม่ได้แบบเชื้อราอะไรไปหมดนะคะ
อ๋อ คือตรงเนี้ยคุณผู้ชมอยู่ตลิ่งชันเนาะน้ำท่วมหนักมาก
ค่ะ อืม หนักมากจริง ๆค่ะ
ทั้งๆที่เหมือนดูบ้านเนี่ยก็สูงขึ้นมาจากจากพื้นถนนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือน้ำยังเข้าตัวบ้านอยู่
ก็คือตอนนั้นเนี่ยสูงกว่าถนน ตอนนี้ เอ่อ หลังจากน้ำท่วมปี ห้าสี่ บ้านเรามีการยกอีกนะคะ ยก ยกหลังจากที่เขาทำถนนใหม่
อ๋อ
เขาเสริมถนนใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากปี ห้าสี่ แต่เรา
ยกบ้านขึ้นมาจากถนนอีกอ๋อเพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำซ้อนใช่ไหมคะทำใหม่ทั้งที
เรายกบ้านอีก <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะก็ ใช่ค่ะก็
ให้มันสูงขึ้น
สูงขึ้น
อ๋อ สาเหตุที่เปลี่ยนหลักๆเลยเป็นเพราะว่าน้ำท่วมแต่ว่ามันก็ถึงขั้นจะต้องทุบบ้านเลยเหรอคะพี่นีน่า
ใช่ค่ะ อ่า ต้องบอกอย่างงี้ค่ะ บ้านหลังเดิมเนี่ย ซินแสท่านก่อนเนี่ยเคยบอกว่าให้ทุบทิ้ง แล้วมันทุบทิ้งแล้วมันไม่มีคานรับอะไรแล้ว
มันทุบไม่ได้
ก็กลัวว่าจะหล่น มันจะตึกถล่มอะไรบ้าง อะไรอย่างงี้
อ๋อค่ะ
ก็กลัวตรงนี้ด้วยอะค่ะ คือตอนนั้นเนี่ย
ก็ยังอยู่
ทุบเสากลางบ้านเล็ก ๆ อันนั้นน่ะค่ะ ทุบอะค่ะ บ้านหลังเดิมอะนะคะ
แต่ก็ยังมีเสาอยู่เลยนะ
อัน อันนี้คือบ้านหลังใหม่ มันเป็นแบบของบริษัทที่ทำไว้อะค่ะ เราดันเลือกบ้านที่มันมีเสากลางบ้านเหมือนกัน
อ้าว มันเอาจริงๆนะ คือบางคนน่ะก็หนีอะไรบางอย่างไม่พ้น
หลายปัญหา หลายสาเหตุ หลายปัจจัยที่ทำให้คุณนีน่าต้องตัดสินใจทุบบ้านหลังเก่าทิ้งทั้งหลัง และมาสร้างบ้านหลังใหม่ บ้านหลังที่คุณแพรและคุณนีน่ากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ครับ
สรุปว่าสถาปนิกคนออกแบบบ้าน
ค่ะ
เขามีแบบให้เราเลือก
มีแบบให้เราเลือก แล้วเราก็
แต่เราก็เลือกแบบเดิมที่มีเสา
เราเลือก คือแบบเดิมที่มีเสา แต่บ้านอันนี้กว้างกว่าเดิม
อ่า
กว้างกว่าเดิม คือบริษัท
รูปลักษณ์เปลี่ยนไป
รูปลักษณ์เปลี่ยนไปหมด ที่เลือกแบบบ้านอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลือกแบบบ้านหรอกค่ะ เห็นว่าภายนอกดูสวยที่สุดแล้ว <chuckles> ในบ้านน่ะ
อ๋อค่ะเห็นไหมมันมีอะไรจูงใจก็คือบ้านสวยจริงๆแหละคุณผู้ชมเนาะตอนที่เลือกเลือกจากภายนอกเลยตอนนั้นบ้านเก่าก็เคยมีคนมาดูบ้านให้เนาะแต่ทีเนี้ยตอนที่เลือกแบบบ้านหลังใหม่ได้มีการดูเกี่ยวกับฮวงจุ้ยบ้างไหมคะ
เลือกจากภายนอกค่ะ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีไม่มีเลย
อา
แล้วก็เลือกแบบ แล้วก็ไม่ได้ต่อเติมอะไร นอกจากห้อง ทำห้องที่ไม่ใช่ลานจอดรถนะคะ ต่อเติมห้องแทน นอกนั้นไม่เคยผ่านการต่อเติมเลยค่ะ
อืม อืมโอเคนะคะก็คือหลักๆก็เลือกจากความสวย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ก็โดนเสาเหมือนเดิมนะคะแบบที่เอ่อซินแสท่านเก่าที่บ้านหลังเก่าเนาะได้บอกเอาไว้อันนี้เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ออช่วยดูนะคะว่ามันมีเหมือนเดิมแหละนะคะแต่ว่าอาจจะรูปลักษณ์ไม่เหมือนเดิมนะเสาใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ อือค่ะ ค่ะ
อาจจะมีผลไหมนะคะลักษณะของเสากลางบ้านแบบนี้นะคะ
บ้านใหม่หลังนี้เป็นการเลือกแบบและสร้างจากความชอบจากความถูกใจของคุณนีน่าและคุณแม่ เราไปฟังกันต่อเลยว่าอยู่บ้านหลังนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง
บ้านหลังนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด ปี
หกปีได้ค่ะหกปีเต็ม
อยู่มาหกปีแล้วทราบว่าเจอปัญหาแบบเยอะมากเลย มันมันเปลี่ยนจากการที่อยู่บ้านหลังเดิมไหมคะปัญหาที่เกิดขึ้น
คือบ้านหลังเดิมก็แน่นอนว่าด้านการเงินไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะคะ หรือว่า มันเหมือนอับ ไม่ใช่เชิงอับ แต่ว่าหน้าต่างไม่เยอะ และสมัยก่อนบานเลื่อนก็ไม่ได้จะเปิดง่ายแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา เหมือนลมไม่ค่อยถ่ายเทอะไรอย่างงี้ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ บ้านหลังเก่าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องชีวิตก็ ชีวิตหมายถึงสัตว์เลี้ยง อย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แก่ตาย ปัจจุบันก็เหมือนกัน ทุกตัวไม่ค่อยได้แก่ตาย
อันนี้คือเป็นปัญหาที่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยาวมา
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอะไม่ใช่ตัวบ้านก็อาจจะเป็นเพราะที่ดินหรือว่าปัจจัยภายนอกก็เป็นได้
ที่ดิน เป็นไปใช่ค่ะ
คือสัตว์เลี้ยงที่ว่านี้ก็คือสุนัขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามาเราก็ยังเห็นมีน้อง
เหลือ
ต้อนรับอยู่สองที่เสียชีวิตไปโดยที่ไม่ได้แก่ตาย
ค่ะ
อ่ะบนที่ดินผืนนี้ละกันตั้งแต่บ้านหลังเก่ามานี่กี่ตัวแล้วคะ
ค่ะ โอ้ ตั้งแต่บ้านหลังเก่านับจำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า อะ ตอนนั้นน่ะเด็กมาก แล้วคุณพ่อเนี่ยจะเป็นฝ่ายดูแลสัตว์เลี้ยงตอนนั้น ซึ่งบางที เอ่อ ตัวที่เหลือที่เรา ห มีอยู่เนี่ย เอ่อ นอกเหนือจากให้คนอื่นแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้แก่ตาย บาง บางตัวที่แก่ก็โดนรุมกัดก็มี หรือไม่ก็ตัวที่ไม่ได้แก่ตายก็จะเป็นเชื้อโรค เป็นโรคภายใน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ส่วนปัจจุบันเนี่ย มีคล้าย ๆ กัน ก็คือว่า เอ่อ ช่วงใน ตอนที่มาอยู่ หก ปีตอนเนี้ยค่ะ ช่วงแรก ๆ เนี่ยยังไม่ค่อยเจออะไรเท่าไร ใน สาม ปีแรกนะคะ สาม ปีถัดมา อ่า หมาที่เรารับเลี้ยงจากบ้านอื่นอีกทีนะคะ
อืม
อยู่ดี ๆ ก็ออกจากบ้านไป ก็หายตัวไปเลย ซึ่งปกติทุกปีสมมุติว่าเขาติดสัตว์ เขาจะต้องกลับมาบ้าน แต่นี่คือไม่กลับมาเลย
ค่ะ แล้วเขาไปไหนอะคะ
ก็เป็นไปได้ว่าตายนอกบ้าน แต่เราก็หาไม่พบตอนนั้นนะคะ
อา
ส่วนภายในปี หกสี่ นี่เลยค่ะ
อา
ตั้งแต่เดือนสิงหาปี หกสี่ เนี่ย
ค่ะ
มีหมา ลูกหมาที่ป่วยหนัก เราก็เสียเงินมาก เสียเงินเพื่อแบบว่า
ดูแลเขา
ดูแลเขาพยุงรักษา ซึ่งตัวเนี้ยค่ะรอด แต่เงินไม่เหลือ คำว่าเงินไม่เหลือเนี่ย พอมีตัวอื่นป่วยตามมา เงินมันไม่ได้ เงินมันหา
ก็ดูแลเขาไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ดูแลไม่ได้
ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่าแล้วตั้งแต่ว่ามารู้จักศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยรู้สึกว่าบ้านหลังที่เราสร้างมาใหม่อันเนี้ยมันผิดหลักไหมคะ
คิดว่าผิดเยอะมากเลยค่ะแล้วก็คิดว่าอยู่ไปยังไงก็ถดถอย
อ๋อ
มัน อืม อยากเจริญก็คงจะเจริญไม่ได้ โดยเฉพาะด้านการเงินนะคะ ส่วนถ้าพึ่ พูดถึงสุขภาพเนี่ย ยังไงถ้าสุขภาพเสียต้องจ่ายเงินเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
ถ้าถามสุขภาพเอาของคนละกันเมื่อกี้ทราบของน้องๆเด็กๆไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าเป็นสมาชิกหรือคนที่อยู่ภายในบ้านอยู่กันกี่คนคะตอนนี้
อยู่ สอง คนค่ะ
เป็นพี่นีน่ากับ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่นะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบ้างคะ
คือคุณแม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแสดงออก แต่เขาก็จะมีอาการบ่น ๆ แต่เขาจะไม่ค่อยพูดคุย แต่ส่วนตัวนีน่าเองเนี่ยค่ะ เรื่องล่าสุดเนี่ย ประมาณเดือนที่แล้วอะค่ะ คือปวด
ปวดท้องค่ะ
ท้องอย่างหนัก อย่างหนักแบบว่า จะเป็นจะตายเอ่อ
เออไปหาหมอไหมคะ
ไปหาหมอค่ะ
อืม
วันที่ สาม ถึงจะเริ่มดี แต่ว่ายังเดินไม่ค่อยได้
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคะ
เป็นกระเพาะอาหารอักเสบ
อ๋อ
ฉีดยาแก้ปวดก็ไม่หาย ฉีดยาเข้าไปเส้นเลือดนะคะ
อ๋ออ่าไม่ธรรมดานี่นะเป็นเยอะนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วเคยป่วยเป็นอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จะเป็นเรื่องบริเวณช่องท้อง แล้วก็
เสียส่วนมากเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปกติจะเป็นภูมิแพ้ ไม่แน่ใจว่า
อืม
อ่า ก็คือเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เรื่องภูมิแพ้ มีการสังเกตว่า ถ้าเปิดหน้าต่างอะไรรอบบ้าน ให้ลมเข้าออกถ่ายเท
ค่ะ
อาการจะไม่ถี่
ดีขึ้น อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า ปัญหาที่ว่ามาตอนนี้ก็คือมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนาะที่ตายจากไปนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เราเจอ มี มีเหมือนโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย ภูมิแพ้ผิวหนังนะคะแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของช่องท้องเกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้ฟังเรื่องราวปัญหาของคุณนีน่ากันแล้ว ที่เธอคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะบ้านผิดหลักฮวงจุ้ย ช่วงหน้าเราไปดูบ้านของเธอกันครับ ว่าจะผิดหรือเปล่า พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย มีหลายองค์ประกอบที่ส่งผลกระทบเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมภายนอก และสภาพแวดล้อมภายใน อาทิเช่น บ้านมีรอยแตกร้าว บ้านมีรอยรั่วซึม หรือจะเป็นห้องนอน เราไปดูบ้านของคุณนีน่ากันครับว่ามีจุดไหนผิดบ้าง ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราออกมาเริ่มจากภายนอกของตัวบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ
มาดูกันว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างเหตุการณ์ที่สุนัขตายบ่อยเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่เดิม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ รอบบ้านเป็นยังไงคะพี่นีน่ารอบๆบ้าน
รอบบ้านเนี่ย ทั้ง สอง ฝั่งของตัวบ้านน่ะค่ะ เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
อ่า
นะคะ แต่หลังบ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
จะติดกับบ้านอื่น
ติดกับบ้านอื่นค่ะ
รอบๆบ้านเนี่ยจะเป็นต้นไม้เป็นที่ร้างอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงสี่แยกสามแยกไม่ใช่เนาะ แล้วก็หลังบ้านของพี่นีน่าที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เราแอบไปสำรวจดูเหมือนจะเจอช่องธนูลม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีเนาะว่ามันเล็กมันใหญ่มันขนาดไหนมันใช่ธนูลมไหมที่โดนตัวบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราตามคุณแพรและคุณนีน่าเข้าไปในตัวบ้านกันครับ ว่ามีจุดไหนผิดอีกหรือเปล่า
โอเค อ่ะ เปิดแล้วเป็นประตูบานเลื่อน
ก็
แอบเห็นไหมคะคุณผู้ชมสิ่งที่ดูไม่เข้ากับตัวบ้านหนึ่งอย่าง อันนี้มาเมื่อไหร่คะพี่นีน่า
อันนี้เมื่อ ประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะ
สองเดือนเอง
แต่อันนี้เนี่ยเป็นของเอ่อ เรียกว่าอะไรของชั่วคราว
อืมมันมันขยับได้เหรอคะ
ธรณีชั่วคราว ใช่ค่ะขยับได้
อ๋อ มันมันไม่ได้ถูกตอกลงไปแบบว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนเอามาวางแต่เป็นไซส์พอดีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยที่จริงตั้งใจจะให้มันตั้งพอตั้งแล้วบางที
อืม อ๋อนี่ไงมันขยับได้
บางที
<laughs>
บางทีหมาเดินแล้วเตะมันก็เลย
มันก็เลยล้ม
ล้มก็เลยตั้งไว้แบบว่าแนวยาวดีกว่า
อ๋อ แต่ว่าแนวเนี้ยมันเหมือนจะถูกมากกว่าเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนจะประมาณห้าเซน ไม่แน่ใจต้องถามอาจารย์ออสแหละ แต่ที่แน่ๆมันจะต้องถาวรเนาะพี่นีน่า โอเคไปเข้ามา อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นประตูห้องครัวค่ะ
พื้นจะต่ำลงนะคะ ประมาณ สิบห้า เซนนะแพรว่าโดยประมาณนะคะ ต่ำลงเยอะอยู่ อันนี้จะเป็นห้องครัว แต่ก่อนจะไปห้องครัวเราเจออีกหนึ่งประตู
ก็คือประตูห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำ อันนี้ต่ำหันข้างนะคะ ประตูห้องน้ำหันข้างแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำต่ำลงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม โอเค มาเราเข้าห้องครัวกันดีกว่า พื้นต่ำลง โอ้ยห้องครัวดูใหม่มากเลย แล้วก็ประตูหลังบ้านสุดของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นเปิดออกใช่ไหมคะประตูหลังบ้านนะคะ
เยื้องกัน ใช่
ก็จะมีธรณีที่หน้าตาเหมือนหน้าบ้าน ทำพร้อมกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่มันยังขยับได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะโอเค
ขยับได้อยู่ค่ะ
อาจจะต้องทำให้มันถาวรเนาะ ห้องครัวมีเป็นเตาไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่
เนาะ
คิดว่าโอเค
คิดว่าโอเคเนาะคะอาจารย์ แล้วก็มีปูนไม้ใต้ซิงค์
มี
หน้า
แน่นอน
มีปูนใต้ซิงค์ที่หันปะทะกับหน้าบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์บอกเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีครัวเตาแก๊สอยู่ข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะแต่อันนั้นไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้แล้ว โอเคนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร ไปขึ้นบนกัน ขึ้นมาก็อันไหนเป็นห้องนอนของพี่นีน่าคะ
ห้องนอนพี่นีน่าอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปดูห้องนอนพี่นีน่าก่อนดีกว่า
ที่จริงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ใช้
เข้ามาในห้องนอนแล้ว อ้าว มันดูไม่เหมือน
คือ
นอนเลยอะ
คือตอนนี้ที่จริงนอนห้องคุณแม่ค่ะเพราะว่า บางทีมีความรู้สึกว่านอนห้องนี้ก็ป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้รู้สึกเองใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องหลังบ้าน
ห้องหลังบ้าน
ที่เดิมพอเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยที่สร้างใหม่อะ
ค่ะ
เดิมเนี่ยเป็นห้องพี่นีน่านอน
ใช่ค่ะ
แต่รู้สึกว่าอยู่ห้องนี้แล้วไม่ค่อยสบาย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูนี่สิ คือช่องธนูลมที่พี่นีน่าบอกอะเนี่ยแต่หนูว่ามันกว้างนะ หนูว่ามันน่าจะประมาณแบบแปดเมตรอะไรอย่างเงี้ย คือมันพุ่งตรงมาที่ห้องนี้พอดีเลยนะ แต่ถ้าเกิดในมุมของคนที่ชอบลมชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยลมมันมาเข้าเราพอดีเลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมคะอาจารย์การที่ธนูลมมันมาชนที่ห้องนอนเราพอดีเลยอะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดหน้าต่างนะคะ
ซึ่งหลังบ้านนี่เป็นทิศใต้ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังบ้านเป็นทิศใต้ค่ะ
เป็นทิศใต้ด้วยนะซึ่งถ้าถ้าเราแบบว่าไม่ได้ทราบฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเนาะมีลมมาตลอดเวลาแต่มันมันได้ไหมอาจารย์นะคะโอเคอันนี้ก็มีบ้านสองหลังเนาะอืมโอเคห้องห้องนี้ใหญ่
ค่ะ
ห้องนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะคะแล้วก็หันหัวนอนไปทางขวาเหมือนกันโอเคก็ตอนนี้นอนด้วยกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนีน่าจะนอนฝั่งนี้ คุณแม่นอนฝั่งนี้
อ่าพี่นีน่าจะนอนหลังกว่าคุณแม่จะนอนไปข้างหน้ากว่าแบบนี้นะคะส่วนในห้องนอนก็โอเคเนาะแอร์ตู้เสื้อผ้าไม่มีทีวีในห้องนอน
ไม่มีทีวีค่ะ ก็
อ้าว
มีห้องน้ำ
แอบเห็น ว่ามีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนไปดูกันค่ะอ่าซึ่งห้องน้ำชั้นสองอาจจะไม่ได้นับเรื่องประตูหันข้างแล้วหรือเปล่าเนาะอาจารย์แต่ว่าบังเอิญว่าอยู่ในห้องนอนอ่าแบบนี้เรามีวิธีทำยังไงได้บ้างไหมคะคุณผู้ชมไปบ้านไหนก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นห้องพระที่มีเทพเจ้าแบบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะมายังไงคะพี่นีน่า
คือเริ่มแรกอะค่ะ คุณแม่ซื้อตั้งแต่สมัยคุณแม่อยู่ประเทศจีน
อืม
ตอนที่นีน่าเกิดที่ประเทศจีนเลย
ค่ะ
ก็ซื้อและขนกลับมาด้วยในประเทศไทย
ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่หน้าสุดของตัวบ้านนะคะแล้วก็พระทั้งหมดหันออกหน้าบ้านเดิมเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ เดิมเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่าวางแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์แล้วก็ส่วนหนึ่งอีกครึ่งของห้องพระจะเป็นเหมือนห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ
เหมือนของสะสมเลยค่ะ
เป็น เป็น ที่จริงตั้งใจจะทำเป็นห้องสมุดค่ะ
อ๋อก็คือจะจัดให้ดูสวยงามเหมือนเหมือนเป็นโซนแบบของโชว์ของสะสมเหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเล็กๆน่ารักดีโอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะมีระเบียงนิดหน่อยอ่าไม่มีจั่วเนาะคุณผู้ชมเป็นแบบตัดเป็นมุมตัดนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปฟังบทสรุปปัญหา เราไปดูกันว่า มีจุดอื่นจุดไหนที่ผิดหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ยบ้าง
หลายคนมีโจทย์มีคำถามว่าบ้านของคุณนีน่าทางขึ้นบ้านเนี่ยเป็นเนินสูงก่อนที่จะเจอตัวบ้านอันนี้ผิดไหมจริงๆแล้วไม่ผิดนะครับเพราะว่าไอ้เนินสูงตัวเนี้ยมันเป็นเนินที่ไว้สำหรับก่อนที่เราจะขึ้นมาถึงหน้าบ้านเรานะครับเป็นไหลขึ้นมาเราสามารถขับรถขึ้นมาแล้วก็เดินค่อยเดินเข้าตัวบ้านแต่ถ้าเดินผ่านประตูบ้านแล้วเป็นเนินสูงอันนี้ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็มาจุดที่สำคัญเลยนะครับเห็นไหมครับหน้าบ้านมีพืชผักของต้นไม้เป็นต้นกล้วยน้อยนาเป็นต้นผลไม้ต่างๆนานาอันนี้เป็นผลดีครับเพราะผมบอกแล้วว่าต้นไม้ต่างๆนานาเนี่ยไม่จำเป็นครับต้นไม้มงคลต้นไม้อะไรก็ตามต้นไม้ที่คุณกินได้อันนี้มีประโยชน์กับคุณแน่นอนนะครับอะไรก็ได้ที่กินได้ถือว่ามีประโยชน์กับบ้านหลังนี้ครับส่วนประตูรั้วนะครับส่วนประตูรั้วของบ้านคุณนีน่านะครับเราจะเห็นว่ามีประตูใหญ่แล้วก็มีประตูเล็กอยู่ด้วย ตามตำราจีนเขาบอกประตูบานนี้เขาเรียกว่าประตูหมารอดนะครับประตูหมารอดมีความหมายยังไงครับประตูหมารอดคือจะมีเรื่องราวต่างๆนานาทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเราหรือจะเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับทำให้เป็นเรื่องกวนใจประตูบานนี้ผมแนะนำให้เชื่อมติดไปเลยหรือล็อกตายไปเลยนะครับ ให้ใช้เฉพาะประตูบานใหญ่บานเดียวนี่คือหลักการง่ายๆของประตูหมารอดนะครับเราจะไม่ใช้ประตูบานนี้นะครับเอาล่ะมาจุดต่อมานะครับเห็นมีแนวคิดนะครับของคุณนีน่านะครับว่าจะเปลี่ยนประตูหน้าบ้านนะครับไปอีกทางหนึ่งซึ่งโดยความคิดเห็นของผมแล้วเนี่ยประตูหน้าบ้านปัจจุบันนี้ พอเราเดินเข้าประตูบ้านมาแล้วเราจะเดินชิดฝั่งขวาซึ่งเป็นบ้านเสือซึ่งเหมาะสมกับบ้านที่มีผู้หญิงอยู่สองคนนะครับอันเนี้ยผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนประตูนะครับแต่ว่า ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนประตูไปทางเข้าห้องแต่งตัวแล้วเดินเข้ามาชิดซ้ายอันนี้ถือว่าเป็นบ้านมังกรแต่ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายอยู่นะครับเป็นผู้หญิงอยู่นะครับก็เลยแนะนำให้ใช้ประตูบานเดิมนะครับส่วนตำแหน่งของห้องน้ำก็ถูกต้องแล้วครัวเข้าไปต่ำสิบเซนประตูหลังทุกอย่างโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของพื้นชั้นล่างของบ้านคุณนีน่า การเอาโต๊ะหมู่เนี่ยครับมาวาง เป็นกำแพงเพื่อมาขวางบ้านซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอาพระมาวางแต่เอาโต๊ะหมู่มาวางขวางทางลมเนี่ยซึ่งมันขวางไม่ได้อยู่แล้วนะครับจุดต่อมาก็จะมาเจอเรื่องโซฟาไม่ได้วางให้นั่งนะครับแต่เป็นวางยกขึ้นมาตั้งไว้เพื่อบังเสาจริงๆแล้วตัวนี้มันแก้ไม่ได้นะครับกับการบังเสาตัวนี้แล้วก็จะมาถึงเรื่องตำแหน่งของบันไดนะครับบันไดชี้ออกหน้าบ้านเนี่ยเขาบอกว่าบ้านหลังนี้จะไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยนะครับคนที่อยู่อาศัยได้ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับเนี่ยก็จะเป็นจุดหลักๆของบ้านหลังนี้นะครับที่ส่งผลเสียแต่ไม่ได้ส่งผลเสียถึงเรื่องสุขภาพนะครับพอมาถึงโซนครัวนะครับเราก็จะมาเห็นเนินใต้สิงครัวตัวนี้เป็นจุดหลักเลยที่ทำให้เกิดหนี้ศูนย์ได้เขาเรียกว่ามีภูเขาอยู่กลางบ้านนะครับลักษณะตรงนี้ผมแนะนำให้เอาออกหรือทำให้ติดพื้นไปเลยนะครับไอ้เนินตัวนี้ให้เอาออกเลยสุดท้ายแล้วธรณีหลังบ้านนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับก็คือใส่ธรณีหลังบ้านให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นหยุดการใช้เงินนะครับประตูเป็นบานผลักออกก็ถูกต้องแล้วนะครับ
เอาล่ะครับช่วงหน้าเรากลับมาฟังข้อสรุปกันชัดๆเลยว่าจากสาเหตุอะไรที่ส่งผลทำให้ครอบครัวของคุณนีน่าต้องมาเจอกับปัญหาเหล่านี้พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงนี้เรามาฟังบทสรุปที่ส่งผลให้ครอบครัวของคุณนีน่าต้องมารับมือกับปัญหามากมาย จากการสร้างบ้านที่ผิดหรือเปล่าหรือจากสาเหตุอะไร เราไปฟังอาจารย์ธนวันต์จิรเจริญเวชกันเลยครับ
ครับช่วงสุดท้ายนี้อาจารย์จะมาสรุปของบ้านคุณนีน่าเลยนะครับผมจะสรุปโดยรวมเลยคราวนี้บ้านของคุณนีน่าแล้วจริงๆแล้วนะครับภายนอกก็จะมีผลเสียในเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลักษณะของการปลูกต้นไม้อันนั้นไม่มีผลเสียนะครับภายนอกก็จะมีเรื่องศาลพระภูมิที่อยู่โซนหลังบ้านอันนี้ผิดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องจั่วที่อยู่ด้านข้างที่วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะมีธนูลมที่อยู่หลังบ้านด้านหลังชนฝั่งขวาก็เป็นโซนของผู้หญิงมีเหล็กแหลมทั้งหมดเลยที่วิ่งเข้าบ้านเราอันนี้ก็ชนหลังของผู้หญิงอีกเหมือนกันนะครับซึ่งนั่นคือสาเหตุของการที่น้องหมาสุนัขทุกตัวที่เสียชีวิตนั่นคือเขามารับเคราะห์แทนเราไปแล้วนะครับนั่นคือความหมายของสิ่งมีชีวิตที่รักเจ้าของมากๆทำไมอาจารย์ถึงแนะนำเป็นสิงห์และกิเลนที่ไปตั้งที่หน้าบ้านเพื่อว่า เราจะป้องกันสิ่งมีชีวิตต่างๆที่จะมารับเคราะห์แทนเราเราใช้สิ่งที่มันเป็นหินตัวนี้ไปตั้งเพื่อมารับแทนเรานะครับนั่นคือความหมายของ สัตว์เลี้ยงหรือน้องหมาที่คุณรักนะครับถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ในสมัยก่อนที่อาจารย์ได้ไปเชิญไปดูรายการหนึ่งมาเหมือนกันนะครับก็มี ปลานะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายขวางหม้อแปลงไฟไว้กลายเป็นว่าปลาคาร์ฟจุดนั้นตายทุกอาทิตย์นะครับนั่นคือเขาก็รับเคราะห์แทนเราเหมือนกันนะครับนั่นคือเรื่องราวของวันนี้บ้านของคุณนีน่านะครับที่ส่งผลในสภาพแวดล้อมภายนอกส่วนภายในก็แก้ไขเล็กๆน้อยๆครับไอตัวโต๊ะหมู่บูชาก็ไม่แนะนำให้เอามาตั้งนะครับให้กั้นกำแพงได้เลยหรือว่าหาเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรก็ตามที่มาวางขวางไว้ไม่ใช่เอาโต๊ะแบบนี้มาตั้งนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ตำแหน่งนอนแนะนำให้นอนจากห้องแม่ให้มานอนห้องตัวเองแค่นั้นเองครับส่วนวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอมอบกระจกน้ำเต้าไว้ให้เพื่อให้ไปติดหลังบ้านไว้แก้ธนูลมกับเหล็กแหลมที่แทงเข้ามาบ้านเราอันนี้จะช่วยบรรเทานะครับไม่ให้สิ่งมีชีวิตที่ยังมีอยู่น้องหมายังมีอยู่นะครับไม่ต้องมารับแทนเราอันนี้คือป้องกันได้แน่นอนครับ
วันนี้ทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยต้องขอขอบคุณคุณนีน่าและคุณแม่ด้วยนะครับที่มาเล่าเรื่องราวชีวิตเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อเป็นแนวทางในการปรับเปลี่ยนแก้ไขบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ช่วงถามตอบกับอาจารย์ธนวันต์
คำถามวันนี้นะครับที่ถามว่าทำไมศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยไม่ดูเลขบ้านกับวันเดือนปีเกิดเลขที่บ้านเป็นสิ่งที่ฟ้ากำหนดครับว่าเราซื้อบ้านหลังนี้ได้บ้านเลขที่เท่านี้มันคือสิ่งที่จะส่งของหรือจะส่งพัสดุมาหาเราแค่นั้นเองครับไม่ได้มีปัจจัยกับคนที่อยู่ภายในบ้านนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าเลขนี้เหมาะกับเราซึ่งบ้านหลังนี้เราอยู่กันหลายคนมันจะเหมาะกับเราแค่คนเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนวันเดือนปีเกิดก็เหมือนกันครับบ้านหลังนี้อยู่กันหลายคนเราจะเอาวันเดือนปีเกิดใครดีล่ะครับแต่ถ้าบอกว่าเอาวันเดือนปีเกิดเจ้าของบ้านเกิดเจ้าของบ้านไม่อยู่ล่ะครับ นะครับเราจะทำยังไง จริงๆแล้ววันเดือนปีเกิดนั้นเขาใช้แค่สองครั้งนะครับครั้งแรกคือการหาฤกษ์แต่งงานครั้งที่สองก็คือการฝังหลุมศพสุสานที่เราต้องนอนไปนอนนิ่งๆคนเดียวนะครับอันนั้นมีความจำเป็นสองครั้งนะครับการใช้วันเดือนปีเกิดซึ่งในศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยเราจะไม่กำหนดตรงนี้นะครับ
ถ้าคุณมีคำถาม อาจารย์มีคำตอบให้คุณแน่นอน ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เข้าไปดูกติการ่วมสนุกที่หน้า Facebook Fanpage รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้เลยครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ปัญหาจะหนักแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ กับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงสิบห้าทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก